สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี ยี่สิบ ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ OverclockZoneTV ครับ
ครับผม
ก็วันนี้อยู่กับผมนัท Mystery ครับ
แล้วก็ผมนายไอซ์ครับ
วันนี้จะเสียงหล่อหน่อยนะฮะ เพราะว่าเราถ่ายกันนอกสถานที่
วันนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย
วันนี้ก็ก็พอดีมีธุระนิดหน่อยก็เลยต้องให้คุณไอซ์มาถ่ายที่บ้านผม
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะรับแขกตรงโซฟาตรงนี้สักเท่าไหร่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
นะครับ โซฟามันแพงคุณมานั่ง ผมว่าผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเหวอ
อ้าว เอ้ย
ก็วันนี้อยู่ในช่วงของ
ผม ผมเรียกให้เด็กเอาไวน์มาเสิร์ฟไม่
เดี๋ยวเรียกแม่บ้านเรียกแม่บ้าน
ไม่มาสักทีเนี่ยเดี๋ยว
อันนี้มันคบเพลิงหรือแก้วไวน์ครับ
อ๋อ
โอ้โห ดูเขาดูเขา
อ่าเป็นแก้วไวน์ที่ใหญ่ชิบหายเลยอ่ะ
มีอุปกรณ์ ก็อยู่ในช่วงของ News Update
ครับ
นะครับ ก็ IT News เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ วันอาทิตย์สบายๆ
ครับ
มีข่าวไหมวันนี้
มีเยอะแยะ
ถ้าไม่มีเราก็ไม่มาเนาะ
ไม่มีก็ไม่มาไม่มาก็จะมีทำไม
เออ เออ ตกลงเข้าได้ไหม
เข้าได้
เข้ายังไง แม่ปิดประตูแล้วจะเข้ายังไง
มาอีกแล้วว่าแล้ว
ผมว่าเข้าข่าวเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะเว่น
เอาเรื่องแรกครับ
ครับ
เรื่องของเทคโนโลยีการใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย
ครับ
วันที่วันนี้จะพูดแบบนี้ด้วย
อ้าววันนี้เราเสียงหล่อนิดนึง
วันนี้ติดพันอารมณ์นิดนึง
นิดนึงนะครับ
ครับเป็นเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายหรือว่า สี่จี
สี่จี
แต่ไม่ใช่บ้านเรา
อ้าว
เรื่องนี้เป็นเรื่องของบริษัท NTT DoCoMo
โดโคโม
เขาบอกว่าเขาประสบความสำเร็จในการทดลองการใช้งานสัญญาณไร้สายที่ สิบ กิกะบิต per sec
ครับ
ซึ่งมันมันเร็วกว่าสัญญาณของอินเทอร์เน็ตแบบ สี่จี
อืม
ณ ตอนนี้ด้วยซ้ำซึ่งมันเป็นการก้าวที่จะเข้าไปสู่ยุคของ ห้าจี
ห้าจี ห้าจี
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ห้าจี เนี่ยกำหนดการใช้งานของเขาจริงๆเนี่ยจะอยู่ช่วงปี สองพันยี่สิบ ซึ่งถ้านับจากนี้ไปนะ
โอ้ เจ็ดปี
เจ็ดปีฝ่า
เจ็ดปีฝ่า
ใช่
เราเราจะอยู่ถึงถึงตอนนั้นเปล่า
ผมอยู่นะ
คุณอยู่ใช่ไหม
คือผมมีวันเกิดเนี่ยผมมีมีทุกปีไม่ใช่ว่ามีปีนี้ปีสุดท้ายไม่ใช่ไม่ใช่ปีหน้าไม่มีจะบ้าเหรออยู่กันไปเรื่อยๆก็ก็คือแค่นั้นแหละจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อ อ่า แล้วก็ยังไงต่อครับ คือประเด็นหลัก
ก็คือ ประเด็นหลักนะคือว่าไอ้ DoCoMo NTT DoCoMo เนี่ยเขาร่วมมือในการทดลองกับทางสถาบันแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า
ๆ ครับ
Tokyo Institute of Technology
นี่หือภาษาอังกฤษ
เขาจับมือรวมกัน
ครับ
อ่าโดยการใช้สัญญาณความถี่ สิบเอ็ด กิกะเฮิรตซ์
ครับ
แล้วก็มีระยะสัญญาณที่กว้างถึง สี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์
อืม
ทำให้ไอตัว สี่จี เทียมอย่างพวก แอล ที อี Advanced เนี่ย
ครับ
ถึงกับต้องแบบรู้สึกแบบเฮ้ย
เฮ้ย
ด้อยว่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ
คือทำให้ สี่จี รู้สึกตัวเองว่าเฮ้ย
ไม่ไม่ได้
แย่ว่ะ
ไม่ได้
เพราะว่าเฮ้ยนี่มันนี่มันไปเขาไปกันแล้วอะไอโดโกโมะเนี่ยไปแล้วอะแต่ตัว
อืม
ซี จี แอล ที Advanced เนี่ย
ฮะ
มันยังแบบเฮ้ย
ไม่ ไม่ ไม่ขยับไปทางไหนเลย
มันแย่
อืม
เออ
อ่ะ แย่อ่ะทำหน้าแย่
ข่าวแย่หรือเราแย่วะ
เราอะแย่ ผมว่า
ต่อ
เออ มาที่ข่าวของผมกันบ้างครับ ก็เป็น ฮะ เป็น เป็น เขาเรียกว่า
เป็นเป็นเป็น
มีเครื่องหลุด มีเครื่องหลุด
ก็ก็ก็
ก็ ก็ก็
ก็ก็
ก็เป็น เป็นเป็น เป็น เอ่อ Sony Ericsson
ครับ
นะครับ เป็นเครื่องหลุดที่มีขายใน eBay
อืม
Sony Ericsson เนี่ยมันพิเศษตรงไหน
ตรงที่
ตรงที่ว่ามันเป็น Windows Phone นะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆ Sony เนี่ยเขาไม่เคยทำมาก่อน
ครับ
อ่า แต่มีมือดี
มือดี
นะครับ ไปโพสต์ขายในไว้ใน eBay
ว่า
นะครับ ว่ามีโทรศัพท์ Sony Ericsson มาขายนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันเป็น
อืม
Windows Phone เจ็ดนะครับ
ครับ
เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเครื่องเดียวด้วยนะ
อือฮึ
อืม นะครับ ก็เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
ก็ ก็ก็
โทรศัพท์ตัวนี้เนี่ย แล้วก็
ก็ก็
เป็น prototype นะครับ ที่ไม่ได้ขายจริงนั่นเองนะครับ สำหรับสเปคคร่าวๆก็จะเป็นกล้อง แปด ล้านพิกเซล
ครับ
นะครับ หน่วยความจำในตัวก็อยู่ประมาณ สิบหก จิก
อือฮึ
นะครับ ก็ถ้าใครไปหาเจอนะ
ครับ
ซื้อมาได้เลยนะผมว่า มันไม่มีไม่เหมือนใครไง
ยังกล้าใช้อยู่เหรอ
นั่นน่ะสิ Sony Ericsson ด้วยไง
เฮ้ยแต่แบรนด์นี้เขาดี
ดีเมื่อก่อนผมเคยใช้อยู่
เสียงดังไม่ได้ถ้าเสียงดังได้นี่เต็มกราฟเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อคุณพ่อมาว่า
อ๋อคุณพ่ออยู่บ้านเหรอครับ
อ่า คุณพ่ออยู่บ้านครับ
อยากจะเชิญคุณพ่อมาร่วมทานไวน์กันสักนิดนึง
คุณพ่ออยู่ที่บ้านนะครับ <laughs> ไม่ได้อยู่ที่นี่
เอ๊ะเขาจะด่าเขาไหมเนี่ย
อย่ากินเยอะ
ไม่เข้าท่า
เดี๋ยวเมา
หมดยังหมดยังหมดยัง
นะครับ ก็เขาบอกว่าการตรวจสอบซอฟต์แวร์ของตัวนี้เนี่ยฮะ ก็พบว่าเป็น
อ่ะ
Windows เจ็ด เหมือนที่ผมบอกไปสักครู่นี่แหละนะครับ
อืม
ก็
Windows เจ็ดเหรอ
Windows เจ็ด Windows เจ็ด คือไม่ใช่รอมตัวสมบูรณ์อะเอาง่ายๆ
อ
มีมือดีไปืโมมานั่นเอง
ม
แล้วก็มาขาย
อือฮึ
อืม แค่นั้นแหละ
อืมแค่นี้
อืม
หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
อืมแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าไปต่ออีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เมื่อข่าวที่ผ่านๆมาสักสองอาทิตย์ได้มั้ง
ครับ
เราพูดถึงเรื่องประเทศปิดอย่างเกาหลีเหนือ
เกา เกาหลีเหนือ
เขาทำการให้อ่ะเขายอมให้ Google เนี่ย
ครับ
เข้าไปถ่ายแผนที่
Google Map
ในระบบดาวเทียมให้เป็น Google Map
อืม
แล้วณตอนนี้ครับ
ครับ
มีภาพหลุดออกมาว่า
ว่า
มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง
หนึ่ง
ได้เดินทางเข้าไป
ไป
เพื่อที่
ที่
จะ
จะ
อ่ะ เพื่อที่ ไปเที่ยวนั่นแหละ
คือไปเที่ยวเกาหลีเหนืองั้น
แล้วมีการเก็บภาพมาถ่ายลง Instagram
อ๋อ คือเมื่อก่อนเท่าที่ทราบมา
ว่า
คนที่ไปเที่ยวเกาหลีเหนือเนี่ยไม่สามารถเอาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเข้าไปได้เลยแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กอุปกรณ์สื่อสารทั้งหลาย
ต้อง คือ ต้องผ่านไว้ต้องวางไว้ที่ตมนะ
คุณ ใช่
ตมนี่คือ
ตม
ตมเนี่ยตรวจคนเข้าแมว
เข้าเมืองเออ
อ๋อ ตรวจคนเข้าเมือง
ใช่
ไม่มีการเอาเอาโทรศัพท์เข้าไปใช้ได้
ใช่
แต่ณตอนนี้
ครับ
เจ้านี้แหละและอ่าแล้วก็ชาวต่างชาติหลายๆคน
เปิดแล้ว
ได้ใช้โทรศัพท์ในเมืองไอ้ในประเทศเกาหลีด้วยพร้อมระบบ
เกาหลีเกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือ
อืม
พร้อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบ สามจี ด้วยนะ
โอ้โห
แต่เขายอมให้ใช้ยอมให้คนใช้ สามจี เฉพาะชาวต่างชาตินะ
เฉพาะชาวต่างชาติ
คนในประเทศเขายัง
โอ้โห นี่เป็นประเทศที่ลึกลับมากนะครับ
แต่เริ่มมีการเปิดแบบนี้แล้วก็แสดงว่าในอีกไม่นานนี้ ก็คงจะได้เห็นประเทศเกาหลีเหนือได้มากขึ้น
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเนี่ยดูจากวิวดูจากสภาพอ่าสิ่งแวดล้อมของเกาหลีเหนือตอนเนี้ยเหมือนเราย้อนยุคไปอยู่ในช่วงแบบ ศตวรรษที่สิบแปด
โอ้โห ขนาดนั้นเลยทีเดียว
คือมันเหมือน คุณเคยดูหนังเรื่องนี้ป่ะ
ไม่เคย
เออผมก็ไม่เคยคือมันจะย้อนกลับไปเหมือนแบบ เลโท
Retrospect
เม็ด
<laughs> อ่าอ่าจะย้อนกลับไปยังไง
นั่นแหละ
อืม
ช่างมันคือย้อนยุคอะพูดง่ายๆจะเหมือนเมืองโบราณอะไรประมาณเนี้ย
อ่า ครับ เขาบอกว่าที่ส่วนหนึ่งนะ ที่เขายอมเปิดให้ใช้เนี่ย เพราะว่ามีเขาเรียกอะไรนะ เป็นประธานาธิบดีหรือผู้ผู้นำของประเทศเขาแหละ
ผู้นำเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่แล้วก็ผู้นำคนนี้เขาไปได้ไปเรียนที่ต่างประเทศ
อืม
อาจจะไปเห็นอะไรดีๆที่เมืองนอกกันแหละ
คือ
โอ้โห ยุคนี้มันยุคไฮเทคแล้วอะ
คือ มันมันไปกันถึงไหนแล้วอะเนาะถ้าเกิดเขาจะอยู่กันอย่างนั้นเหมือนเดิมผมว่ามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะนะอืม
ใช่ไง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ครับ ก็ก็ใครจะไปเที่ยวเกาหลีเหนือก็เรียนเชิญ
ก็ ครับ
อืม ทีนี้
ใครจะไปก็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 ไปนะครับ
ก็ไปนะครับ ก็ก็ก็มาที่ข่าวของผมผมผมกันบ้าง เป็นข่าวจากทางซัมซุง
ครับ
นะครับ เขาเรียนเชิญ
ก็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 
ทุกคนนะครับ รวมถึงสื่อทั้งหลาย
ครับ
นะครับ ไปงานเปิดตัว Samsung Galaxy S
เอฟสี่
สี่
นะ
อ่า
เอส ไอ วี
ใช่ ใครที่อยากจะไปก็เรียนเชิญครับ งานก็จะมีขึ้นที่นิวยอร์ก
อืม
ค่าเครื่องก็ไม่เท่าไหร่นั่งรถเมล์หนึ่งหนึ่งสามได้ ไปลงหัวลำโพง
แล้ว
แล้วก็นั่งรถไฟฟรี
ไปถึง
ไปลงนคร นครปฐม
แล้ว
โบกรถ ไปถึงราชบุรี
แล้ว แล้ว
ถึง
แล้ว
มุกนี้มายังไงเนี่ยจบไม่ลงเนี่ย
ไปดิ
จบแค่นี้พอ
อ๋อ
อ่า
นิวยอร์กนะ
นิวยอร์ก นิวยอร์กนะครับ เขาก็จะเปิดตัว Samsung Galaxy สี่ อย่างแน่นอนนะครับ
อื
ก็นอกจากนี้นะครับจะมีการเปิดเผยข้อมูลเบื้องลึก
ม
คือข้อมูลเชิงละเอียดเบื้องลึกนี่ไม่ใช่ว่าเจาะลงไปข้างล่างนะ
อืมอืม อืม
เชิงละเอียดนะครับ ในงาน Samsung Unpacked
อ่านแพ็กเกจ
ใช่ สองพันสิบสาม เร็วๆนี้นั่นเองนะครับ
อ่านแพ็กเกจนี่คือแบบ
แหวก ก็ติดตามกันได้นะครับ ทาง Overclock Zone ของเราก็จะนำนำเสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่องเรื่องของ
ครับ
Samsung Galaxy S สี่
ครับ
ครับ
เรื่องต่อมาครับ
ครับผม
หลังจากที่ทาง Facebook ครับ
ครับ
ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาในส่วนของ New Feed
อ่า
คือเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นมันนานมากณตอนนี้ครับ
ครับ
ทาง Facebook ประกาศเชิญชวน
ว่า
สื่อทุกแขนง
ครับ
คณะ
ปลาเค็ม โอ้โห
ขนม
ได้ซุปเปอร์หน่อย อร่อยเชียว
ใช่ครับ ตีนไก่เนี่ยเนี่ยอ้วนผอมสุดๆเขาเขาเชิญสื่อ
ครับ
หลายๆแขนงมา
เชิญเราด้วยไหม
ไม่เชิญ
ไม่เชิญใช่ไหม
ในงานที่ชื่อว่า
ครับ
Come to see a new look for News Feed
อืม
ในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคมนี้
ก็เร็วๆนี้อาทิตย์หน้าแหละ
ใช่แล้ว ส่วนในเรื่องของการที่จะแถลงว่า New Feed จะมีหน้าตาเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคงต้องรอดูกันในช่วงวันนั้นนะครับ
ครับ
เราเองไม่สามารถที่จะทราบได้
ก็คร่าวๆมันจะมีการเปลี่ยนในส่วนของจุดเขาเรียกอะไรอ่ะ
ซ้ายขวาเป็นยังไง
อ่าการคอมเมนต์เป็นยังไง
ตำแหน่ง
จะมีการเพิ่ม
ใช่
อ่า วิดเจ็ตต่างๆเข้ามาให้เล่น
แต่ใน New Feed ของแอปโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
สมาร์ทโฟนเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปแล้ว
ล่าสุดเพิ่งอัปเดตไปเมื่อไม่นานนี้เปลี่ยนไปแล้ว
ครับ อ่า
ครับผม
โอเค
ครับรู้สึกว่าบ้านคุณจะเงียบมากเลยนะครับตอนนี้
ไม่มีใครอยู่ไง
รู้สึกเหวงเหวงไงก็ไม่รู้ครับ
ทีนี้นะครับ จะมีเรื่องของ อ่า <coughs> Snapdragon
ไอ้เรื่องนี้น่าสนใจ
เพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเทค เอ่อ NVIDIA เขาออกข่าวเปิดตัว Tegra โฟร์มา
อาทิตย์ที่แล้วเอง
อ่า Snapdragon เขาไม่ยอม
ทำไมอ่ะ
เขาก็บอกว่าเขาจะออกตัวใหม่มาเหมือนกัน
จะไฟว่างั้น
ใช่ เขาจะไฟ เขาบอกว่าเป็น Snapdragon แปดร้อย คือรุ่นล่าสุดของเขาเนี่ยเป็น
อืม
Snapdragon หกร้อย
หกร้อย
ครับ
อ่ะแล้วไงอ่ะ
ก็ขึ้นมาแปดร้อย
ก็เห็นเห็นว่าหกร้อยแรงไม่ใช่เหรอ
ใช่ แล้วก็เขาบอกว่า
ไปโดนไปโดนอะไรมา
ฮะ
หกร้อยแรงแล้วไม่ใช่เหรอ
หกร้อยแรงแล้ว
แล้วไปโดนอะไรมาทำไมถึงต้องเอาแปดร้อยอ่ะ
ก็มีทางอีกฝั่งหนึ่งไง คู่แข่งเขาไง
อืม
ออก Tegra โฟร์
อ๋อ
แล้วเขาเคลมว่าแรงแรงกว่าใครเพื่อน
เขาบอกว่าแซงหกร้อย
ใช่
แล้ว
แล้ว Snapdragon เขาก็ไม่อยู่นิ่งเขาก็คันไม้คันมือพัฒนาออกมาเป็นน่าพัฒนาออกมาเป็น
อืม
Snapdragon แปดร้อยเขาบอกว่าสามารถคว่ำ
อื ม
Tegra สี่ ได้อย่าง
อือฮึอือฮึ
ง่ายๆ ชิวๆ คือถ้าเป็นรถเนี่ยแซงแบบไม่เห็นไฟท้ายอ่ะ
จริงป่ะ
หลอดขาด
ยืดเขาเรียกยืดอย่างนั้นอ่ะอืม
อ๋อยืดเหรอ เออ
อืม
นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นข่าวคร่าวๆนะครับ
ครับผม
ในส่วนของของอ่า
ของของ
Snapdragon 800 นะครับ
มาเรื่องของผมกันบ้าง
ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับเขาบอกว่า
บอกว่า
ทาง Sony PlayStation โฟร์ เนี่ย
ฮะ โห เพิ่ง
สามารถใช้สตรีมหนังที่มีความละเอียดอย่าง สี่ เค
แบตเตอรี่
ได้
กิ๊บ ไม่น่าเล่นเลยแบตเตอรี่ผม สี่ เค อ่าข้ามไป ข้ามไป
Play โฟร์
ครับ
สตรีมหนังความละเอียด สี่ เค ได้
ครับ
แต่ในหนังเรื่องนั้นอาจจะต้องมีการดาวน์โหลดตัวไฟล์เนี่ย
ไฟล์หนังอะนะ
ไฟล์หนังเนี่ยมากถึงหนึ่งร้อยกิกะไบต์
โอ้โห
ต่อเรื่อง
สนั่นเลยนะทีเนี้ย
ต่อเรื่องเลย
โหลดกันทั้งวัน
ครับผมประธาน ซี โอ โอ
ครับ
ของ Sony
ครับ
นายฟิลโมลินอก
ครับ
ถูกไหม
มูลินอก
ฟิลโมลินอก
ครับ
นะ
ฮะ
ได้ออกมายืนยันว่าทาง PlayStation สี่ เนี่ยจะรองรับการสตรีมภาพยนตร์ที่ความละเอียด สี่ เค ได้
ครับ
และ Sony เนี่ยก็จะเปิดบริการนี้เช่นกันนะครับ
อืม
ซึ่งอย่างไรก็ตามการสตรีมภาพยนตร์ขนาด สี่ เค เนี่ย
ครับ
ในเรื่องเดียวอย่างที่บอกไปอาจจะต้องใช้ไฟล์หนังไอไฟล์ของมันเนี่ย
ค่อนข้างเยอะ
ใช่ถึงร้อยกิกหรืออาจจะมากกว่านั้น
โอ้โห
ซึ่งในยุคนี้เนี่ยผู้ผู้ให้บริการทางเครือข่ายโทรศัพท์เนี่ยเขาชอบที่จะกำหนดการดาวน์โหลด
ที่
อย่างบ้านเรานะ
อ่ะ
หนึ่งกิกสองกิก
อืม ใช่
เต็มที่แล้วหนังเรื่องหนึ่งร้อยกิกเอาง่ายๆนะผมผมโหลด
อืม
YouTube ดูทุกวันวันละประมาณ สองถึงสาม คลิป
ครับ
ครึ่งเดือนเนี่ยหมดแล้ว
หมดนี่คือ
เต็มแล้ว limit แล้ว
เน็ตใช่ไหม
ใช่ตัวตัว สามจีนะ
อ๋ออ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วมันก็จะตัดไปเป็นสามร้อยหกสิบกว่า เค
ครับ
ซึ่งถามว่า
มันจะใช้อันนี้ได้ไหม
มึงจะตัดทำไม
เออ ปล่อยปล่อยไปเถอะ
เออแค่นิดนิดหน่อยหน่อย
นะ
งั้น
มดกัด มดกัด
เออจิ๊บจิ๊บอะ
เออ
ไม่เข้าใจอะ
อืม
เซ็งอะ
อืม
อืม
แล้ว ครบ
เดินด้วยกันเดินไปด้วยไกล
แล้ว
อะไรวะไปด้วยกันไปด้วยไกลคือถ้าเกิด
<laughs> ผมว่า
สาสามัคคีคือพลังไง
ผมว่า กะละมังคือโคม
มันเกี่ยวกันปะวะกะละมังคือโคมเออ
ผมว่าถ้าจบไม่ลง คุณคุณหยุดเลยดีกว่า
อ่ะเลิก
มาที่เรื่องผมเลยดีกว่า
ไปเลย
ผมมีเรื่องมาอีกแล้ว
อะไรวะ
มีเรื่องมาอีกแล้ว
คุณว่าไป
อ่า คุณจิบไวน์ก่อนสักแก้ว ระวังเมาเฮ้ย เป็นเรื่องของทาง iFixit
ครับ
นะครับ ก็ถ้าพูดถึงชื่อนี้หลายๆคนก็น่าจะจะจำกันได้
อือฮึ ครับ
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการงัดแงะ
อ๋อ
จำได้ไหม
เป็นเว็บไซต์ที่ทำการ
งัดแงะ
งัดแงะออกมาว่า
แกะ
อ่า
แพะ
เมะ
พอเหอะ เขาออกมาจัดอันดับนะครับ จัดอันดับของแท็บเล็ตที่มีการซ่อมง่ายที่สุด รวมไปจนถึงแท็บเล็ตที่ซ่อมยากที่สุดซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเราได้พูดถึงตัวของ
ครับ
Surface
ใช่ใช่
Surface Pro นะครับที่แกะออกมายากน็อตแกะยากมากนะครับ
อ่าที่น็อตเยอะมากอืม
ทีนี้เนี่ยทาง iFixit เขาก็ออกมาให้คะแนนเรียงลำดับเลย แท็บเล็ตแต่ละตัว
อืม
ว่าตัวไหนเนี่ยแกะง่ายสุด
ตัวไหน
ตัวไหนแกะยากสุด ตัวที่แกะง่ายสุดเนี่ยเป็นของทาง
ตัว
Dell
เดล
นะครับ Dell เอ็กซ์ พี เอส สิบ นะครับ
อืม
ตัวนี้คะแนนสูงสุดอยู่ที่ เก้า คะแนนคะแนน
อู้
คะแนนเต็ม สิบ นะฮะ
แกะง่ายใช่ไหมตัวนี้
ใช่
ถึงว่าเวลาหล่นแตกกระจายเลยนะ
หมายถึงว่าการแกะง่ายของเขาเนี่ยมีมีการจัดสัดส่วนได้ได้ดี
อ๋อ อ๋อคือแบ่งสัดส่วนเหมือนห้องอ่ะปึ๊ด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 
อ่า ใช่น็อตเนิร์ดเนี่ยมันมีสีบ่งบอกอยู่ว่าน็อตตัวเนี้ย
ส่วนไหน
โซนไหนใช้ใช้งานยังไง
อืมอืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นอ่าตัวที่แกะง่ายที่สุด
ครับ
นะครับก็มีตัวอื่นๆมาเยอะตัวที่โหลก็จะเป็นอ่า Surface Pro ที่ผมบอกไปได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองนะครับตัวอื่นเนี่ยก็จะมี
อืมอืม ตัวที่น่าสนใจมีไหม
ที่น่าสนใจก็จะมีตัวเขาเรียกว่าเป็น Nexus เซเว่น
Nexus เซเว่น
อันนี้อยู่ประมาณหกคะแนน
หกคะแนน
หกเจ็ด คะแนน
กลางกลาง
ใช่
ไม่ยากไม่ง่าย
ใช่ครับแล้วก็มี iPad
อือฮึ
iPad หนึ่ง
iPad หนึ่ง
iPad หนึ่งนี่รู้สึกว่าได้ประมาณห้าคะแนนมั้ง
iPad หนึ่งเนี่ยถามว่า ถ้าถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ถ้ายังใช้อยู่นะ
ครับ
ถ้าพังก็ทิ้งเลย
<laughs> ทำไมอะครับ
ก็วางไว้เป็นที่เท้ากระดาษเลย
อ๋อเป็นเป็นที่ระทึกไป
เป็นที่ระทึกไป
อ๋อนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นการจัดจัดอันดับของ iFixit ว่าแท็บเล็ตตัวไหนสามารถแกะซ่อมง่าย
ครับ อืม
อืมแค่นี้เอง
แค่นี้
ข่าวมีแค่นี้แหละ
ครับ
อืม
วันนี้ครับ
ครับ
ที่บ้านคุณมนัสเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะ เงียบสงัดสักนิดหนึ่ง
วังเวงใช่ไหมฮะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ
ครับ
ขนาด เรียกเด็กมาให้เสิร์ฟไวน์เนี่ย
ครับ
ยังไม่มาเติมให้สักที
แล้วคุณกระดกอะไรไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้
ไวน์ครับ
ไวน์อะไรครับ
ทำไม
อ๋อไวน์ทำไม
หยิบมาทำไม
ผมว่าไม่ใช่แก้วไวน์นะฮะอันนี้เป็นเป็นถ้วยคบเพลิงครับ
มันเป็นอะไรครับ อ๋อ
เออเป็นการแข่งกีฬาสี
We are the champions เก็บดีกว่า
เออเก็บเก็บเก็บของกลับบ้าน อ่ะ วันนี้
มีอะไรไหมคุณมีอะไรฝากไหม
ไม่มีอ่ะมันอยู่ที่ตัวผมหมดแล้วไม่ไม่ไม่อยากฝาก
แป๊บเดียวครับผ่านพ้นไปถึงสองเดือนแล้วนะครับ
ครับ
สำหรับปี สองพันสิบสาม
ครับ
เป็นช่วงที่เราจะต้องทำการเก็บตังค์รออีกหนึ่งช่วง
ทำไมครับ
เพราะกลางปีนี้
ครับ
ของที่จะเปิดตัวเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Hardware ก็ตาม
ครับ
โมบายต่างๆก็ตาม
ครับ
ออกมาเยอะแน่นอน
อืม
และเร็วๆนี้ครับ
ครับ อ๋อ
เออ
ยัง
เร็วๆนี้ครับ
ฮะ
เราจะมีอะไรเด็ดๆให้ได้รับชมที่รายการทีวีของเราอย่างแน่นอน
อะไรอ่ะ
ผมยังไม่บอก
ยังไม่บอกด้วย
ผมมีแน่นอน
รอติดตามกัน
แต่ผมยังคิดไม่ออก <laughs> มีแน่นอน
มีแน่นอนผมบอกได้เลยว่าสนั่นมาก
รับรองว่าคุณจะไม่ได้ คุณจะไม่เคยเจอรูปแบบรายการแบบนี้
อ่า
อ่า
นะครับ
ผมไม่สัญญาครับ
ครับผม
ครับ
ก็วันนี้เรา พอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า
ครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วย
ครับ
วันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่บ้านผมหรอกฮะ
เราอยู่กันที่
โรงแรม เอส สามสิบเอ็ด
สุขุมวิทสามสิบเอ็ด
อ่านะครับ
เข้าสู่สุขุมวิทสามสิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายเข้ามาเจอเลยครับโรงแรมใหญ่ๆครับ
เจอเลย ดีมากโรงแรมนี้ นะครับมีไวน์แก้วใหญ่ๆให้กิน
ไม่ใช่ตกลงเป็นแก้วไวน์ใช่ไหมเนี่ย
ก็วันนี้ผมสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
นะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ เยอะไปฮะ